บิ๊กบอสคอนเฟิร์มคิวใหม่ตะวันฉายปะทะซุปเปอร์บอน ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยก 24 ครบจบทุกความมันพักยก 24 ครับ หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวว่าตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมมีอาการป่วยติดเชื้อไวรัสจนแทบไม่ได้ซ้อมมวยและมีสิทธิ์ถอนชกไฟต์สำคัญกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน อย่างไรก็ตามตะวันฉายออกมายืนยันผ่านสตอรี่เฟซบุ๊กของตนว่าไม่ได้จะถอนชกกับซุปเปอร์บอนแต่อย่างใดแต่เพียงแค่ขอเลื่อนวันชกออกไปอีกหน่อยแค่เท่านั้น ก่อนหน้านี้ตะวันฉายมีคิวขึ้นป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกวันมวยไทยในศึกวันไฟท์ไนท์ 15 เมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแต่ครั้งนั้นเป็นซุปเปอร์บอนถอนตัวไปเพราะมีอาการกล้ามเนื้อฉีกจนตะวันฉายต้องไปชก kickboxing กับมวยแทนอย่างโจณัฐวุฒิและล่าสุดได้มีการเปิดเผยว่าไฟชิงแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทระหว่างตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมปะทะซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินจะถูกขยับไปเป็นคู่เอกของศึกวันลุมพินี 46 ในคืนวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคมนี้แทน แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้แอดมินขอวอนมือน้อยๆของพี่ๆน้องๆคอมวยช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับคนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้พักยก 24 ครบจบทุกความมันพักยก 24 ครับ